ก็บ่เอาบ่เอากันแต่มานอนจม
ตัวไหนล่ะแม่
31กับ450มาพากันเอา
เออ เอามาแต่ใส่540
ก็มาแต่น้ำบักอังเปา แม่นสิถือน้อยถือหลายก็สร้างเจ้าก็ต้องถือหรือสิว่าอันคันผู้ใดเฮ็ดน่ะแฮงเฮ็ดแฮงได้แต่ว่าถือมา50
โอ้ อืม
บาท ซื้อผลไม้ให้เทวดาสั่งไปส่งไปให้เราซื้อให้เนาะตัวนี้ไงเนาะ5
อืม
บาท 10 บาทก็บ่เป็นหยัง
อืมค่ะ
เจ้าก็ได้ขึ้นมาคือเก่า เพิ่นบ่ให้โจรท่านผู้ใดเฮ็ดถึงเพิ่นเพิ่นบ่ให้โจร
ค่ะ
ก็คือว่าสมัยก่อนนี่ถูกบนล่างบนล่างเลยแหละครับแม่
แม่น บนด่างบนด่างเลย
โอ
อืม้
เขาจนเงือดแม่
หลังจากที่เราทำบุญ นะเขา
เขาจนเงือดแม่
ว่า ถูก
เมื่อวานนี่เมื่อเดือนก่อนนี่แม่ก็ไปเป็นนักเรียนแม่นบ่
อืม
เขาก็ว่าเขาก็เงิดแม่เอ้าถือที่บอกเป็นหยังสิว่าถือก็ได้ครับเพิ่นว่ายายนี่ได้อยู่ตัวนี่เพิ่นว่าเมื่อนั้นหันก็ได้งวดก่อนนี่ก็ได้ มันทำบ่ได้หลายเฮาบ่มีทุน เฮาเราได้เท่าละหน่อยๆนี่นะ
อ
อืม
ื ม
ได้พอแก่ขัดแก่เขินนี่ล่ะ
ครับ
ได้เพราะอันได้ใส่ไปวันๆคือกันนั่นล่ะแต่ว่าสิได้ทุ่มบาทเดียวมันบ่ทันได้อยู่น่ะนะ
อืม อืม
ถูกจนเขาว่าบ้า
เขาจนว่า เดี๋ยวนี้เขาก็ยังบ่เสียบ่เสียกระทั่งผู้บ่เสียน่ะ
ก็คือว่าแม่ถูกเนี่ยสามงวดไอ้ยไม่ใช่สามตัวในกี่งวดติดแล้วครับแม่
แม่น 4-5 งวดแล้วบ่
สามงวดเนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยนะ
แม่นแม่น3 เที่ยสิ5 เที่ยแล้วบ่เนาะ นับแต่ไปอุบลมาพุ่น
อืม
โอ
อืม้
แม่นหลายเที่ยอยู่
งวดนี้ฝันตรงงวดไปค่ะ
ว่านี่ก็ได้อยู่แต่ว่าก็ให้พิจารณาหน้าเอา
ครับผม
งวดนี้เห็นบ่
แม่ก็บอกนะ
ฝันบ่ค่ะ
แม่ฝันอยู่
ฝันว่าจังไดแม่
โดยฝันว่าแม่นั่นเอาเลขอัน อามาแม่สิเขียนให้เบิ่ง
เอาบอก
เออ
หรือให้เว้าความฝันบ่
ความฝันก่อน
เว้าก่อนนะ
บอกความฝัน
เว้าความฝันน่ะเนาะแม่เอาเขาขึ้นหิ้งพระแม่นบ่
อืม
อืม
แม่ก็มีแต่เขาแล้วแม่ก็บ่มีผลไม้แล้วเนาะแม่บ่มีเงินนะ
อืม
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 แม่ก็บอกเทวดาว่าเอามีเขากับสันแต่เขาเด้อมันบ่มีเงิน
อืม
เอาเขานี่ล่ะเขากินก็ว่าเป็นหยังมาแต่เห็นเขาออกไปมันเละหัวเลย
ครับ
มาแต่เขานี่ได้พอบ่มีเงินเมื่อคืนนี่เพิ่นเอาไป ช่วยเขาแม่มันบ่เอาใส่อันให้เพิ่นน่ะเพิ่นเอาไปจับขึ้นมาเพิ่นเบิ่งไหม
อืม
เพิ่นเบิ่งเขาแม่แหมเทวดาแหม
อืมในฝันเนาะ
มันมีแต่เขาบ่ <laughs> นะ แม่ก็ว่าแม่ก็คิดในใจเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งเห็นเขาแม่เพิ่นก็จับหวยเขาขึ้นมา คือมีแต่เขาเพิ่นก็สิว่าน่ะนะเทวดาน่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่างไว้แม่ก็คิดในใจแม่แม่ก็เลยว่าเขาว่าน่ะมาที่หนึ่งคือบ่ให้เขาจักเทื่อแม่คิดในใจอะนะ
อื
<laughs>
ม
ในนิมิตอ่ะในฝันน่ะ บัดนี้แม่ก็เลยว่าแม่ก็ตื่นเช้ามาแม่เอาเลขของแม่น่ะไปเสี่ยง
ครับ
อืม
แม่เดี๋ยวตื่นเช้ามาหรือเพิ่นว่าในความหมายน่ะเพิ่นไปจับถ้วยเขาแม่นบ่เพิ่นก็สิว่าลูกเลขเขาได้ล่ะสิว่าบ่จักน่ะนะ
อืม อื
อื
ในความหมายน่ะใน
ม
ม
ความหมายน่ะ
แม่เอาตัวใดไปเสี่ยง
แม่เอาอัน
บอกแล้วแม่
เอาว่า
บอกก็ได้แล้วลูกสิจดให้ตัวนี้ไง
458
ฮะตัวไหนนะแม่
458
458ไปเสี่ยง
แม่น
อื
เอา 458ไปเสี่ยง
ม
มาจังไดเด็กตัวนี้
เอาแม่เอาไปเสี่ยงก็ยังว่าเด็กอ่อนเด็กอันยังก็เพิ่นอยู่โรงพยาบาลน่ะแม่น้อง
อืม
อั่งเปา
อังเป่าแม่เอาไปเสี่ยง งวดเบิ่งหันอังเป่าก็ให้อัน450แม่เลยว่ามันออกแล้วแหละมันบ่ออกหรอกว่าซั่น
อืม
อืม
คันอันอปอมากก็สิได้3ตัวเลย
450 น่ะ
อืม
แม่น แม่น
เอาสามตัวเลยนะแม่เนาะ
โอ้
แม่น
เอ้างวดบ่หันสามตัวพุ่นตัวนี้
เอามันมาจากไหนแม่ทำไมในกล้องไม่มี
แม่น
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้วบ่มาน่ะแม่
เอ้า
หมาป่วย
มื้อ
หมาป่วยแหม่บ่
บ่
หมา
มาน่ะเนาะ
วันที่15
เออ
เลขหมา
แม่น
เลขหมาป่วยแม่คือบ่โทรบอ้กลูก
โอ ย
ค่ารักษา
เอา ค่ารักษามัน
เท่าใดค่ารักษาหมาป่วย
อัน450
ออกสามตัวเลยหรอก 504
ออก3 ตัว
แม่มื้อแรกไปรักษา
โอ
เมื่อแรกไปรัก้ษา
950ก็ออก
ก่อนว่าแรกไปรักษาก็950 ออกอยู่โตหมาอีกออกน้ำ
บ่เป็นหยัง
อืม
หมอบอกอีกมือแรก
แม่
สามตัวนี่ออกดู
แม่นบ้านนี้เมื่อไปส่งอันเขาโรงพยาบาลน่ะเนาะนุ่ง
จ้า
อืม
ออกอยู่มือแม่ ออกอยู่มือแม่น่ะ132
อืม อ
เออื
ม
ออกอยู่มือ
บัดนี้หมาป่วยตัวใดก่อ
อัน458
บ่งวดนั้น
บ่งวดบ่หันแหม
450
เออ450
เออ
แต่ว่า
สามโตหมดแล้ว
แต่
3ตัว
ว่างวดนี้ก็458
แม่น
หมาเหมือนเก่า
แม่น
โอ
เลขเขาให้
หมาป่วยกะทัน้หัน
แม่ก็เลยเอามาเสียงฝันเพิ่นก็ไปจับถ้วยเขาให้แม่เพิ่นก็สิว่าเลขเขาเลยล่ะลูก
ครับอื
เพิ่นไปจับถ้วยเขาขึ้น
ม
เลขเขาเลยล่ะลูกเพิ่นสิว่าบ่จัก
อ่าอ่า
นี่ล่ะ
เอาอันแม่ ตกลงมาหันนี่ถือสามตัว
3ตัว
อันที่มานี่คือหมาป่วย
หมาป่วยเพิ่นให้
โอ้อันนี้บ่ได้บอกทางช่อง
บ่ได้บอกทางส่องเพราะว่าส่องบ่มา
น้อย
บัดนี้
เพราะว่ามันเป็น
ส่องมา
มันเป็น
มือ
มันมือออกมือ
วันที่ 15
โอ
ร่องมือออกแหม
มือเลขออก้เนาะมันมาไม่ทันนะ
เออมือวันที่
เอามาแต่ไสเลขตัวนี้
แม่เนาะ
15นั่นหมักอามเปา
เป็นค่ารักษาบ่หรือทะเบียนรถ
บ่มันอยู่ในตัวมันน่ะค่ารักษามันน่ะ
ค่ารักษาแล้วก็คืนทั้งโตมันอีก
คืนน้ำโตมันเลย
ตัวเลขขึ้นที่ตัวหมาเหรอครับแม่
แม่น
แม่ส่งเห็น
แม่นแม่เห็นน่ะหมอจนหัวขวน
450
อันค่ารักษานี่เท่าไหร่
อันค่ารักษามันนั่น950ในบ้านแม่ก็เลยไปยืนใกล้หมาแมันบ่
อ่า
เอาลูกอันมันสิออกตัวนี้บ่ลูกแม่ก็ไปลูบหมาเนาะ
ครับ
ออกตัวนี้บ่ลูกท่านออกให้คืนลูกมันก็คืนออกจากโตหมา
450
อัน โตก่อนน่ะแม่ไม่คืนนะ
อ่า
งวดว่าหันนะมันออก450
แม่ มึงหันหัว450 สิ
โอ
ที่เห็นอยู่โต
คืนโตหมาเลย
้
ขึ้นตัวหมาแดงเลยได้อันหมอจนหัวขวนหมอหมาน่ะหัวขวน เออหมอหมาว่า
หมอรักษาหมาแม่
แม่น
เออ
เออ
มันขึ้นอยู่เอ้า หมอรักษาหมาน่ะมันขึ้นตัวใดกันแน่หนูงงนี่นี่
เออ
หมอรักษาหมาน่ะมันขึ้น950ชุดนั่นน่ะ
อ่า
บัดนี้แม่ก็เลยว่าหมอรักษาหมาก็เลยว่าเอ้าคุณแม่ ผมไม่เคยหูจักว่าหมาเป็นหยังที่สิบอกเลขแม่
เออหมา
เออ
แม่
บอกเลขแม่
เออแม่ก็เลยว่ามันบอกเมื่อนั้นแม่ก็ให้นะหมาแหม่
ตัว
อืม
มันเอาออกมาเลขน่ะ
450นี่มันมาแต่ไส
บ้าน450กับน้ำหมาอีกมันก็ออกอยู่หมาอีก
นี่เด้ที่ว่า
โอ้450นี่ออกอยู่หัวหมาบ่
แม่เราบอก
โอ้
ต้องโจดไว้
เอาโชว์เนี่ยครับ
แม่
มือวันที่15ต้องโจดไว้น้อง
บ่จดจดจดไว้อยู่
เดี๋ยว
อธิษฐานแล้วแม่
บ่
นี่
หันมันออกอยู่หัวหมาบ่แม่
บอกอยู่โตเพิ่น
อยู่โต
แม่น นี่
โอ้หันบ่ได้บอกทางช่อง
บ่ได้บอกทางสอง
บ่ได้บอกวันที่15
โอ้ยไม่ได้บอก
บอกแต่
โอ
ทางช่องเนาะ
อันมีซักบอ้กแต่มีซักผู้เดียว
โอ้
วันนี้แม่ได้ว่าเนี่ยแม่เห็นอยู่โตมันน่ะ540ว่าซั่น
แม่ก็โทรบอกอีซี่ทุกคนบ่มีผู้ใดรับโทรศัพท์จักคน
อืม
โทรบอกมื้อเลขออกน่ะ
คาดสิบ่ได้เนาะ
ถ้าสิบ่ได้
มันอยู่ที่ดวงเนาะแม่เนาะ
เลขมาว่าอั่งเปาน่ะ
แม่น เลขอังเปานี่
ลงไปนี่
แต่ว่าพระธุดงค์เพิ่นว่าเลี้ยงไว้เด้ออย่าให้มันตาย
ยังมันตัด
อ
คันมันอันื
มันสิ
ม
มันสิพาด้วยเด้บักอันนี้เพิ่นว่า
อื
เลี้ยงไว้เด้อบ่พอได้ก็สิได้น้ำมันได้สิด้วยย้อนผู้ได้แล้วว่า
ม โอ้
เอาเข้าโรงพยาบาลน่ะก็เลย เมื่อนั้นหมอก็เลยว่าฮะแม่อุดร โอ้ยแม่ผมบ่เคยเห็นว่าหมาบอกเลขเนาะ
ครับ
อืม
หน้าเงือดแท้แม่ว่าซั่น
โอ
หมอหมานั่นหมอสัตว์รักษาหมาน่ะ
้ หมอรักษาหมาแม่
หมอรักษาหมา
สัตวแพทย์
หมอรักษาหมาน่ะ
สัตวแพทย์
สัตวแพทย์
เออ นั่นน่ะบ้านนี้แม่ก็ลงมาจากอันเอาหมาลงมาแล้วเนาะจันจีรา
ค่ะ
เอาหมาลงมาบ้านนี้ก็ขั้นอยู่มือแม่ได้ขั้น เอาจันจีราเลขสิออกอยู่นี่เอาลงไปแน่บ้านสิ
บอโน่นน่ะโทรถามแม่ได้เลขตัวใด
เออ
มือเลขสิออกว่าสีสรุป
เออ
บัดนี้แม่ได้ว่า
ได้ 132
แม่ละขี่รถอันรถเก๋งกำลังขึ้นมา
เออ
อันจากรักษาบอกอั่งเปาน่ะ
เออ
ก็เลยว่ามันขึ้นอยู่มือแม่เนี่ยแม่กลับมาเนี่ย
เปิดไหม
132 ว่า
เออ132ว่าซั่น
อืม
บอกจันจิราน่ะมือสรุปน่ะเนาะ
อย่าลืมมันอยู่โตมานำเด้อ540ข่อยว่า
เออ
ครับ
ก็เลยเขียนลงไปนั่นล่ะมื้อนั้น
นั่นน่ะเขียนลงมาแต่ว่าตัวนั้นมันออกไปออกแล้วน่ะ950บาดมันก็มาออกตัวมันอีก 540
รัฐบาลไทย
ครับ
แล้ว 40ก็ตรงกับ
ก็
เขาเงือดยังว่าหมออันหมอนั่นเงือดหลายโอ้ยผมเงือดได้แม่
เลขแม่ปล่อย
มันเงือดจังไดก็มันออกอีหลี อันบ่เคยแม่บ่เคยหักหมาจักเทื่อแม่หักตัวนี้ล่ะว่าซั่นว่า มึงดูแม่จุนให้น้ำมัน
อืม
บ่ฮักหมาแต่ว่าเลี้ยงหมาเต็มเลยแม่นบ่แม่
เออ ลูกตัวเลี้ยงน่ะ
<laughs> เอ้เบิ่งก่อนแม่นบ่
มานี่
หมาให้มาแล้วใช่ไหมครับแม่
นี่หมาให้มาเด้อนี่เด้อหมาให้มา
458
อังเปาให้เด้อนี่เด้อ
โอ
458
แม่น
้
เลขน้องหมานะครับ
น้องหมาเด้อนี่
ลองวาดไว้ก่อน
อันหมอจนย่อจนเงิดเนาะโอ้ยผมเงิดหมายังสิให้เลขเป็น <laughs> เอานี่เห็นอยู่โตมันนี่
โอ้
แต่ว่า FC ก็ได้นำอยู่เด้มื้อ
บัด
อ๋อมี FC ถูกอยู่ใช่ไหมครับผมเอาถ้าใครถูกนี่คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเพราะว่าทางช่องไม่ได้ทำนะครับผม
โธ่ เขาจนเงินว่าเฮ้ย
FC ในกลุ่มเพิ่นถือเดี๋ยวคอมเมนต์
อื
คนอยู่ใน
ม
มาก็ได้จ้ะ
กลุ่ม เอ้า ผมเงิดประสันหมอว่าบักนะเพิ่นว่าหมอก็ได้
อืม
ให้อันแม่ให้มันถืออีกเด้อลูกเด้อสิได้เงินรักษาเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
เพิ่นเว้าน่ะ กลุ่ม 58
458
อื
458เอาไปเสี่ยงแล้ว
ม
เอาไปเสี่ยงก็เลยเห็น
หมาเข้าโรงพยาบาล
เทวดามาจับอันถ้วยเขา
ครับ
อืม
ก็สิเข้าตัวเนาะ
ครับผม
ถ้ามาจับถ้วยเขาขึ้นแม่จับแล้วมันก็ว่างลงอะนะก็สิเข้าตัวว่า
อื ม
เอา 458ไปเสี่ยงน่ะ
งวดก่อน งวดก่อนนี่ว่าข้าวก็หล่นลงมาแต่เทิงฟ้าแม่นบ่
อืม
ก็ว่า40เด้อแม่นบ่
ครับ
เออนั่นล่ะ
ก็คือว่าโทรบอกใครก็ไม่มีคนรับสาย
ไม่มีคนรับสาย ดวงไม่มี
มีได้ไม่กี่คนเอง
ได้ไม่กี่คน
โอ้ อยู่ที่ดวงเนาะแม่เนาะ
มันอยู่ที่ดวงเต็มแม่ก็ยังสิไปเอายังบ่ได้เนาะเขาไปเที่ยว
อืม อืม
นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ
จ้ะเพิ่น
0956685783 นะครับผม
อยากจะว่าพระธุดงค์เพิ่นบอกว่าอย่าให้มันตายเด้อหมาตัวนี้น่ะ
อืม
อันมันสิพาด้วยได้สิเอาได้บันไดเงินเพิ่น
อ
อื
ว่า
ืม
ม
เพิ่นบอกไว้จังซี่ล่ะ
อันนี้ต่องวดไว้ก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
เห็นไปนะ เห็นไปนะ